Intel Xeon เนี่ยครับจริงๆแล้วเราก็ได้ยินชื่อนี้มานานมากๆแล้วนะครับตั้งแต่ยุคปี หนึ่งเก้าเก้าแปด รุ่นแรกที่เขาเปิดตัวเนี่ยก็คือ Pentium ทู Xeon สี่ร้อย นะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่อย่างเราเราที่เราเป็นคนใช้งานเดสก์ท็อปตามบ้านอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้มันนะครับเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการใช้งานตามบ้านแต่อย่างใดแต่มันออกแบบมาสำหรับพวก Workstation พวกเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรต่างๆนะครับเพราะว่ามันมีการสามารถติดตั้ง CPU ได้หลายตัวบ้างนะครับหรือว่าในตัวเดียวก็มีจำนวน core ที่มากกว่านะครับแต่ว่าค่า clock speed โดยรวมแล้วมันอาจจะไม่ได้สู้ไอ้พวก CPU Intel Core i อะไรต่างๆได้นะครับทำให้เอาไปเล่นเกมไม่ค่อยเหมาะนะครับแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันมีความต้องการของจำนวน core ที่สูงเนี่ยมันจะเหมาะกับตระกูล Xeon นี้เป็นอย่างดีนะครับล่าสุดนี้นะครับ Intel ก็เปิดตัว Xeon ตัวนี้มาเป็นแพลตฟอร์มของ High End Desktop ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งคุณก็สามารถเอาไปใช้งาน Desktop ตามบ้านก็ได้หรือว่าถ้าคุณแบบจะเอาไปใช้งานตามแบบ Workstation Server ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ codename ของตระกูลนี้คือ Sapphire Rapids นะครับเปิดตัวตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะครับแต่แม้ว่ามันจะไม่ได้ออกแบบสำหรับการ Overclock นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม gen นี้นะฮะมันก็มีรุ่นที่สามารถ overclock ได้นะครับเห็นแล้วใช่ไหมฮะว่า Intel เนี่ยพยายามเอา processor ของ Workstation แล้วก็ Server เข้ามาอยู่ในระดับ mainstream ด้วยการเพิ่มฟีเจอร์ overclock สำหรับคนที่ต้องการจะใช้งานด้านนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในเมื่อมัน overclock ได้นะครับมีเหรอฮะว่านัก overclock เขาจะไม่ลองนะครับนี่เขาก็ลองเอามาเช่นเดียวกันนะครับกับ processor Intel Xeon ดับเบิลยู สามสี่เก้าห้า เอ็กซ์ ในตระกูล Sapphire Rapids นะครับที่ออกแบบมาสำหรับการทำงานด้าน Multi-Thread โดยเฉพาะนะครับรหัส X ตัวท้ายนะครับแปลว่ามันรองรับการ overclock เพิ่มเติมด้วยนะครับและ ที ดี พี เริ่มต้นของตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับนี่คือ ที ดี พี ค่า default ของเขานะครับยังไม่ได้ทำการ overclock แต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณถ้าอยากจะใช้ตัวนี้คุณก็เตรียมชุด cooling ที่มันใหญ่โตมโหฬารรอไว้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเป็น power supply ที่จ่ายไฟให้มันไหวด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีแค่ CPU นะครับมีการ์ดจออีกด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับถ้า overclock แล้วเนี่ยมันจะกินไฟเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ครับนาย Elmore และ d e b o u e r นะครับก็ขา overclock ขาประจำนั่นแหละครับได้ processor ตัวนี้มาลองเล่นนะครับจำนวน core ห้าสิบหก core ของเขาเนี่ยเปิด enable ทั้งหมดนะครับจับคู่กับเมนบอร์ด ดับเบิลยู เจ็ดเก้าศูนย์ อี Sage เอส อี แล้วก็ Memory G-Skill Zeta อาร์ ไฟว์ ที่ออกแบบมาสำหรับแพลตฟอร์มของ High End Desktop แบบนี้โดยตรงนะครับซึ่งตัวเลขการ overclock ที่เขาทำได้เนี่ยครับขึ้นไปที่ประมาณ ห้าจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับหลายๆคนฟังอยู่ตรงนี้แค่ ห้าจุดห้า นี่ overclock แล้วเหรอมันต่ำกว่าค่า default ของ ไอ ไอ เก้า ด้วยเดี๋ยวนี้ ไอ เก้า มันก็ ห้าจุดแปด แล้ว หก กิกแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะครับตัวนี้มันมี core ตั้ง ห้าสิบหก core นะครับ ตัวเลขแบบนี้ก็ถือว่าอลังการมากแล้วนะครับ และเขาก็ใช้ไนโตรเจนเหลวในการคุมอุณหภูมินะครับ อยู่นิ่งๆราวๆประมาณ เก้าสิบเอ็ด ลบเก้าสิบเอ็ด จนถึงลบเก้าสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ run benchmark Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ในแบบ multi core multi thread นะครับ คุณลองดูการบริโภคพลังงานออกมาหน่อยครับโดดขึ้นไปที่ หนึ่งพันเแปดร้อยแปดสิบเอ็ด วัตต์นะครับ หรือว่าเกือบเกือบ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์เลยทีเดียวนะครับ และตัวเลข Multi Thread ออกมาได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าคะแนนนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่แบบว่า โอ้โห ทะลุโลกจริงๆนะครับ ไม่แปลกเนี่ยคุณดูเขากด benchmark แบบแทบจะกระพริบตาก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าคอมทั่วไปเนี่ยมันก็จะต้องค่อยๆขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเขามี ห้าสิบหก core ไง ก็เลยแบบเออ benchmark ได้เร็วขนาดนี้นะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ นี่แหละฮะ คือสายตรงการทำงานของ CPU Intel Xeon เลยนะครับ เพราะว่า benchmark พวกนี้ยิ่งมี core เยอะแค่ไหนยิ่งดีนะครับ แต่ว่าก่อนที่คุณจะประกอบคอมให้มันแบบรองรับ CPU ระดับนี้ได้เนี่ย คุณก็ลองดูนะครับ ประสิทธิภาพในการ overclock ของมันดันได้สูงจริง แต่ว่ากินไฟได้ถึงระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์ นี่จะต้องพ่วง power supply กี่ตัวเนี่ย